สวัสดีค่ะ THAI-WOOD พาชมประตูไม้สักสวยๆกันต่อค่ะ ชุดนี้เป็นประตูแบบชุดสี่ชิ้น บานคู่กลางแกะสลักมังกรเลขแปด infinity พื้นหลังลงสีน้ำตาลเข้มเพื่อขับสีมังกรทองให้โดดเด่นและสวยงาม มุมบนด้านในแกะอักษรคำว่ามั่งมีสีสุข มุมบนด้านนอกแกะลายดอกไม้เพื่อเพิ่มความสวยงาม อ่อนช้อยให้กับบานประตู ตัวมังกรแกะสลักเกล็ดแบบละเอียด หรือเรียกว่าเกล็ดซ้อนนะคะ ตัวนี้เราจะออกแบบให้เป็นเกล็ดซ้อนทั้งตัวเลยค่ะ บานเซียมด้านข้าง ลูกฟักล่างแกะสลักดอกไม้ลายไทย พร้อมกับติดตั้งกระจกนิรภัยสีทอง ชุดนี้บอกได้เลยว่าสวยเสริมฮวงจุ้ยจริงๆค่ะ อย่าลืมติดตามชมประตูไม้สักสวยๆกับ THAI-WOOD อีกนะคะ สวัสดีค่ะ